สวัสดีค่ะ พบกับแปมอีกแล้วนะคะ กับช่องรถมือสองป๋อมแปมรีวิวนะคะ บอกเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ที่แปมมาขายรถกระบะแล้วนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยรถกระบะเยอะมากเลยนะคะโอ้โหไม่รีวิวคันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ สวยจริงใหม่จริงนะคะรถคัดเกรด A เลยรถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าใครกำลังมองหารถกระบะ4ประตูนะคะคันนี้ห้ามพลาดโปรโมชั่นพิเศษด้วยท้ายคลิป มา เดี๋ยวขออนุญาต บอกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลืมนะคะ คันนี้รุ่น Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ เครื่อง 1.9 Z Hilander นะคะ ตัวยกสูง เกียร์ธรรมดาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ยังไม่หมด warranty ศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการ warranty นะคะ การเข้าเช็คระยะนะคะ ยังฟรีค่าแรงอยู่เลย ซื้อคันนี้ไปลูกค้าเข้าศูนย์ฟรีค่าแรงอยู่เลยนะ นี่เขาให้ 5 ปี 160,000 โลนะคะแปมไปสืบมาแล้วนะคะ คู่มือเล่ม warranty อะไรคือมีครบหมดเลยนะคะ อยู่ในเก๊ะหน้ารถนะ เจ้าคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ตั้งขายในราคา 719,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ มาออกรถกับแปมนะคะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย นอกจากฟรีดาวน์แล้วคุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อยู่ที่ 2.59% เท่านั้นค่ะนะคะ หรือจะเลือกผ่อนนานสุดนะคะ 84 งวดเนี่ย ก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันอยู่ที่ 2.99% รับรองเลยถ้าคุณลูกค้าออกรถป้ายแดงยังไม่ได้ดอกเบี้ยเท่านี้เลยนะ ฟรีดาวน์อ่ะไม่มีแน่นอนรับประกันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะโลโก้ Isuzu ใหญ่ๆ โตๆแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมบนล่าง 2 ชิ้นแบบนี้เลย คุณภาพของเขานะคะ อันนี้ยังเงาเงาอยู่เลยนะคะ ใหม่ๆเลยจ้า นี่ โอ้โห กระจังหน้าดูแบบหรูหราสปอร์ตมากเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานี่เป็น โปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ไฟหรี่ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าขาอันนี้ก็คือใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลยดีกว่านะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กออกสีเทานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกรมดำไหมนะคะ อันนี้เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ยางปี 21 นะคะ เป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้จะมีโลโก้ Hilander นะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียม มาพร้อมกับตัวกรอบรองจะได้ไม่ เป็นรอย นี่กันรอยเล็บนะคะ สาธิตให้ดูด้วย กระจกมองข้างเอ้ยไม่ใช่กระจกตัวรถนะคะ แท้แน่นอนนะคะโลโก้อยู่ครบทุกบานนะคะคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะฟิล์มดำแต่ว่าไม่ได้มืดเกินไปนะคะพร้อมใช้งานเลยมาพร้อมกับคิ้วกันสาดทั้ง4ประตูนี่โอ้ยแข็งแรงเลยค่ะของแท้แน่นอนนี่ ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยเอากุญแจออกก่อนนะคะเสียงมันดัง นี่ค่ะภายในห้องโดยสารนะคะกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะคะแล้วก็ภายในเป็นสีดำเบาะหนังนะคะเบาะหนังแปมบอกตรงๆนะคะลูกค้าตรงนี้มีรอยยับนิดนึงแต่ว่าไม่มีปัญหากับการใช้งานแน่นอนนะคะแต่ว่าตะเข็บทุกตัวก็คือยัง อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะยังใช้งานได้อีกนานแน่นอนนะคะ อ่ะแล้วก็พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะไว้ควบคุมตัวเครื่องเสียงหรือโหมดต่างๆนะแล้วก็ มี cruise control นะคะสามารถใช้ล็อกความเร็วคงที่ได้แล้วนะคะวิ่งทางไกลอะไรอย่างนี้สะดวกเลยขอเปิดเลขไมล์ให้ดูนิดหนึ่ง แต่รอสักครู่นะคะ มันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ 15,000 กิโลนะคะนี่ อ่ะส่วนหน้าจอนะคะตัวนี้เป็นทัชสกรีนแล้วนะคะหน้าจอขนาดใหญ่เลยตัวนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะลูกค้าสามารถใช้กดเปิดแอปพลิเคชันบางตัวหรือว่าเป็น แผนที่ได้แล้วนะคะ Navigator นะแล้วก็ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะจ๊ะมีที่วางแก้วอะไรไปนะนี่ใหม่ๆเลยค่ะห้องโดยสารด้านบนยังไม่แกะพลาสติกเลยหน้าจอก็ไม่ได้แกะพลาสติกนะคะลูกค้า ใหม่ๆเลยค่ะ เฮ้ยลืมตรงนี้นิดนึงจ้ะตากล้องตรงนี้นิดนึงจ้ะ ให้ลูกค้าได้เห็นตัวน็อตไปเลยนะคะ น็อตด้านข้างประตูเราไม่มีแกะไม่มีไขนะคะรถไม่เคยชนเลยนะคะนี่ ใหม่ๆเลยค่ะเนียนๆเลย ใครกำลังหารถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานผมบอกเลยนะคะ คันนี้พลาดไม่ได้นะไม่ 15,000 หาที่ไหน นี่ส่วนด้านหลังนะคะมีแอร์หลังนะแอร์หลังนะคะผู้โดยสารนั่งด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะมีที่เสียบชาร์จแบตด้วยนะคะ USB นะคะเบาะหนังด้านหลังคุณภาพยังดีอยู่นะคะบอกตรงๆเลยจริงๆลูกค้ามาดูรถจริงกับแปมได้นะคะที่ร้านสนุคานะคะตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยค่ะหาไม่ยากค่ะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ต่อด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากมีจอแล้วนะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะกล้องแท้เดิมโรงงานเลยนะมือจับเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็กระบะ liner นะคะนี่กระบะ liner ยังสวยงามอยู่เลยเรียบๆเนียนๆเลยนะคะลูกค้า ตัวนี้มันก็แค่คราบฝุ่นเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะมีการล้างทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบนะคะลูกค้า นี่ ให้ดูทุกจุดไปเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะคะโทรหาแปมที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะหรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ หรือสะดวกคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแปมพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง มาค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ DDI Blue Power นะคะ ลูกค้ามีเครื่องเดิมๆนะคะ เกียร์เดิมๆทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ให้ดู รอยเมคอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีไปเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาครบเลย นี่ส่องเจาะไปทุกจุดนะคะ แต้มสีโรงงานเห็นไหมคะ อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็มีแผ่นเพจนะคะ อยู่ด้านขวามือนี่ให้คุณลูกค้าได้ดูแผ่นเพจชัดๆจะๆไปเลยนะคะ นี่ข้อมูลทุกอย่างนะคะ รถทางร้านเราสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้นะคะ แล้วก็เช็คข้อมูลประวัติของตัวรถได้นะคะ นี่แก้มขวานะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยค่ะ รถไม่เคยมีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะคะ นี่ชนเบาก็ไม่เคยมีนะคะคันนี้ได้รถสวยๆไปเลยค่ะสำหรับฝาหน้านะคะ นี่ให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ นี่ ข้อมูลการบำรุงรักษานี่ยังอยู่เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงโอ้โหเนียนมากค่ะ ใหม่มากนะคะ แล้วก็ตัวน็อตทุกจุดไม่มีแกะไม่มีไข เมื่อกี้ดูด้านขวาไปแล้วนะคะ มาดูด้านซ้ายกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ฝาหน้านะคะ ไม่เคยถอดแกะทำสีเลยนะคะ แล้วก็แก้มซ้ายนะคะ นี่ ส่วนตัวโครงสร้างนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ว่าตรงปกไหม แต่ว่าถ้ายังไงตัดสินใจก่อนได้รีบจองนะคะ เพราะว่ารถสวยไมล์น้อยมาไวไปไวแน่นอน รับประกันคันนี้ รีวิวปุ๊บจบบอกเลยนะคะ ลูกค้า ท้ายคลิปนะคะแปมบอกเรื่องของโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ อัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.59% นะคะ เริ่มต้น 4 ปี แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนสบายๆนะคะ 7 ปีจัดไปเลยค่ะ 84 งวดนะคะ อัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.99%เท่านั้นนะคะ สามารถซื้อรถได้ทุกอาชีพนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถได้นะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาแบบมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไป บริการให้ถึงบ้านเลยนะคะ เตรียมเอกสารไว้นะคะ หรือว่าจะให้เราบริการส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ รับรองปลอดภัยแน่นอนนะคะ สุดท้ายท้ายคลิปนะคะ ขออนุญาตสรุปรุ่นรถก่อน คันนี้นะคะ เจ้าคันนี้ Isuzu D-Max 4 ประตู Hilander ยกสูงนะคะ เป็นรุ่น 1.9Z ค่ะ ปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโล เราตั้งขายที่ 719,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็เรามี warranty ให้คุณลูกค้านะคะ ถึง 6 เดือน แต่ว่าจริงๆแล้วลูกค้ามี warranty ศูนย์อยู่แล้วเนาะ มันยังมีอยู่หลายปีนะคะ ลูกค้าเข้าใช้บริการศูนย์ได้เลยนะคะอีซูซุทุกที่ทั่วประเทศนะคะ ฟรีค่าแรงอะไรเขาก็ยังอยู่ครบนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมโทรหาแปมที่เบอร์ 0922837966 แอดไลน์มาหรือสะดวกคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะเดี๋ยวแปมหารถสวยๆมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกชมอีกนะคะมีอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับฟังจนจบคลิปสวัสดีค่ะ